ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว โอ้โอ้เออเออดูท่าวิ่งนะคะ ทั้งคนทั้งช้างเอ้ยเอ้ยเออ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 โอ้ ได้ยินเสียงเพิ่นเบิ่นรถทางผุนอู้หู
มามา ครับไปดิ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านค่ะ
มาเนาะ
มาพบกับมิ่ง ที่บ้านหลังใหญ่หลังโตโออา
มาขึ้นฝันบ่
ไฮโซ หรูหรา
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ผู้มีแต่ความรักความเมตตาให้กับน้องมิ่งและก็แม่หางดีนะคะ
มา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 
บ้านหลังใหญ่ คอกสวยๆ ขอบพระคุณค่ะ ขอให้ พ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
อันนี้ไม้เกาหลังครับมามามา นี่มานี่
สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
เฮ้ยตกใจครับ
ไปละ ไปละ ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว โอ้โอ้เออเออดูท่าวิ่งนะคะ ทั้งคนทั้งช้างเอ้ยเอ้ยเออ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 โอ้ โอ้ยจักอีหยังเนาะ
เดี๋ยวมันว่าเป่าอยู่วะ ไม่รู้ปะ
ตามกล้วยครับ ตามกล้วย
ไม่ถือเสือเลยวะ เฮ้ยโคตรที่ขึ้นโดน เห็นไหมแม่ พอหนึ่งเงินเลย
ได้ยินเสียงเพิ่นเบิ่นรถทางผุนอู้หู เฮ้ ก็ยังตื่นก็ยังย่านเสียงรถอยู่คือเก่าอะค่ะ มิ่งมามอบความสุขรอยยิ้มเสียงหัวเราะเหมือนเดิมนะคะ
เก็บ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  เก็บหมดแล้วเก็บดีเก็บมือเหยียบเก็บ เก็บมา
จับไม่ได้ไง
เก็บมา
ใส่ให้ด้วยใส่ให้พ่อด้วย
อันนี้ใส่พ่อนี่
ใส่ให้พ่อด้วย
ใส่ใส่
ใส่ให้พ่อด้วย
ใส่ เอามา
รางวัลรางวัล
รางวัล เก็บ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  เก็บหมดมึง หาสิหมวกเก็บพ่อน้ำเห็นนี่ใส่ ใส่ไปใส่ใส่พ่อมือ ค่อยๆเฮ้ย นอนลงก่อน นั่งลงดีสินั่งลง พอนั่งก็ต้องนั่งสวยๆเลย ครับ ครับก่อน ครับก่อน ครับก่อนครับ เต้น มามา
จักเอาหยังมาใส่เห็นหลาดอกเนาะ
มา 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 เอามา มา ทำไมร้อนจังวันนี้มิ เนาะ ร้อนโคตรเลยอะ ดูเหงื่อแตกเลย
แม่นแล้วมิ่งผ้าแลนเนาะ เผาผลาญไขมัน กินไปเยอะเอาออกหน่อยพ่อมิ่งบอก
ครับ ครับรอ มีแบ่งบ่ เขาไป20เนี่ย ไม่นั่งเลยนะ
โอ้ย ดูท่าอ้อนขอกินนะคะนี่
ไม่ที่เลย สุดยอดเลยโอ้โห
บ่บอกกะเฮ็ดค่ะ
มาก เท่มากเท่มากเลย โอ้โห
พุ่นระวังเด้อพุ่นรถเพิ่นมาแล้วพุ่นน่ะนั่น นั่น เอาล่อไว้ล่อไว้ล่อนมเม็ด ต้องหลอกล่อไว้ค่ะถ้าบ่นั่นเดี๋ยววิ่งตามรถแม่ไผ่ไปอีก แม่พี่เลิฟ
มาเนี่ยพี่เลี้ยวมาเนี่ย
โอ้พี่เลิฟมาแล้ว ดูนะคะ พี่เลิฟพี่เลิฟ ป้าดพี่เลิฟมาแต่เช้าเลยค่ะ
เข้าก่อนเข้าก่อน
มาเรียนแต่เช้าเลย
พี่เลี้ยวไปเลยให้บอล เดี๋ยวเจอพี่ยังไงเนี่ย มา
แม่เห็นมาล่ะ แม่เห็นมาล่ะ
<laughs> แนมเห็นบ่ อะเจ๊ะเออเออเออ
เอา
อ่ะเฮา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 เล่นกันน้องก่อนนี่เอ
ไปตัวมัน
ออะทักทายทักทา
ไหนเข้าก่อนเข้าก่อนแล้ว
ย
ครับก่อนลูก
เข้าไปแล้วก่อน
เออมีเสียงด้วย
ฮะขึ้นไม่เสียงเลย
มันออกเองมันเล่นเอง
<laughs> นี่ดูนะคะ บยานเด้อค่ะพี่เลิฟนี่เห็นบอนี่
มูยานเนาะก็มาดาวนั่นแหละเดียวสวนสุดนะ
ทักทายทักทาย พี่ชายน้องชายทักทายกันนะคะ
เอง
โอ้
ใช่เหรอเอาจับเนี่ยให้พี่จับเนี่ยไปยังเอาจกดักจกดัก
เออ <laughs> ไปแล้วค่ะ
ไอ้จกดักจะได้เลยนี่
<laughs> ไปแล้วพี่เลิฟไปเข้าโรงเรียนละ โอ้ย มาแต่เช้านี้ได้อันเบี้ยขยันบ่จ้านี่
มันยังไม่เคยได้จักเทือ วันนี้มันสุกใช่ไหมเรียนใกล้บ้านเรา
แม่ FC ให้ฉายามิ่งว่าอะไรรู้ไหม
ว่า
อะไรนะ
จะใช่สายเสมอมั้ง
ใช่ใช่ใช่
เอ้า
คุณชายสายเสมอ อยู่ใกล้โรงเรียนก็สายอยู่ไกลก็สาย
นี่มา เร็ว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 
ตาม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 มิ่งตามหนมคกหนมคกกินหนมคกบ่ ไปเร็ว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  สำรวจก่อนครับ ตรวจพื้นที่ คุณตาคุณยายทำงานเรียบร้อยหรือเปล่าวันนี้ <laughs> มิ่งสิมุดเข้าไปน้ำในนั้นออกมาเลยบ่ออกมาเนาะ ตามตัวบัดที่นี่ ของมักอลาไม่ลากินอีกนะพ่อ ขนมครกขนมครก
เก็บมา เก็บนี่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  เก็บ มาให้ครอบครอบมา เอ๊จำจำจำมาไป เอาไป
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
เก็บ มา มานี่เก็บมาดิ
1 ไลค์1แชร์1คอมเมนต์คือ1กำลังใจค่ะ
นี่ มา เห็นหมดดิเก็บพ่อนี่ เอาไป ย เก็บ
ถ้าหากว่ามีคำพูดคำจาใดไม่สุภาพก็ขออภัยณที่นี้ด้วยค่ะ
เก็บก่อน เก็บก่อน เก็บ มา
ฝากภาพน่ารักน่ารัก
เก็บมาเก็บมา
ไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
เก็บมา เก็บ เก็บอีกเก็บอีกเก็บเก็บมา
ขอบคุณค่ะ
เก็บมา เก็บมาเก็บมาเก็บมาเก็บ